โรงเรียนบ้านปวง ตั้งอยู่เลขที่ 4 หมู่ที่ 7 ตำบลบ้านปวง อำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 2 เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนางสาวประภารัตน์ ชัยวัน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปวง จำนวนผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านปวง ประจำปีการศึกษา 2568 รวมทั้งสิ้น 16 คน โดยโรงเรียนบ้านปวงได้ปฏิบัติตามหลักสุขบัญญัติ 10 ประการ ดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 ดูแลร่างกายและของใช้ให้สะอาด โดยโรงเรียนบ้านปวงได้มีการจัดแบ่งเวรทำความสะอาดบริเวณต่างๆ ในโรงเรียน มีการตรวจสุขภาพเล็บเป็นประจำทุกสัปดาห์ และมีการทำความสะอาดถาดอาหารเป็นประจำทุกครั้งหลังใช้งาน ด้านที่ 2 รักษาฟันให้แข็งแรง และแปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้อง โดยโรงเรียนของเราได้จัดให้นักเรียนมีการแปรงฟันทุกครั้งหลังรับประทานอาหารเสร็จ ด้านที่ 3 ล้างมือให้สะอาดก่อนทานอาหารและหลังขับถ่าย ด้านที่ 4 โรงเรียนบ้านปวงส่งเสริมนโยบายด้านโภชนาการ โดยเน้นการบริโภคอาหารที่ผ่านการปรุงสุกอย่างถูกสุขลักษณะ ปลอดภัยจากสารปนเปื้อน ดำเนินการจัดเมนูอาหารกลางวันที่คำนึงถึงคุณค่าทางโภชนาการ ผ่านเว็บ School Lunch เพื่อส่งเสริมสุขภาพที่ดีของนักเรียน ด้านที่ 5 งดบุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสำส่อนทางเพศ โรงเรียนบ้านปวงมีการจัดกิจกรรมให้ความรู้เรื่องโทษของยาเสพติดหลากหลายรูปแบบ และมีการเดินขบวนเป็นประจำทุกปี ด้านที่ 6 สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น โดยทางโรงเรียนบ้านปวงมีการอบรมเครือข่ายผู้ปกครองเป็นประจำทุกปี กิจกรรมให้ความรู้แก่ผู้ปกครอง โดยได้รับเกียรติจากนักจิตวิทยาชำนาญการ ให้ความรู้และแนวทางในการส่งเสริมพัฒนาการทางอารมณ์และจิตใจของบุตรหลานอย่างเหมาะสม เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างครอบครัวกับโรงเรียนในวันประชุมผู้ปกครอง มีโครงการเยี่ยมบ้าน 100% โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อติดตามและประเมินสภาพแวดล้อมทางครอบครัว มีการจัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศ เพื่อเป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนและชุมชน และเป็นการสร้างความภาคภูมิใจให้กับนักเรียน ด้านที่ 7 ป้องกันอุบัติเหตุด้วยการไม่ประมาท โรงเรียนบ้านปวงมีการปรับปรุงซ่อมแซม และสร้างอาคารสถานที่ เพื่อส่งเสริมความปลอดภัย ความเป็นอยู่ให้นักเรียน และได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ปกครองนักเรียนทุกท่าน รวมถึงองค์การบริหารส่วนตำบล Banpuang ในการดำเนินกิจกรรม รวมใจสร้างไปด้วยกัน สร้างโรงจอดรถจักรยานยนต์ และเรือนเพาะชำ โรงเรียนบ้านปวง มีโครงการส่งเสริมความปลอดภัยทุกรูปแบบในสถานศึกษา มีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุในสถานศึกษาอย่างรอบด้าน และต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี เพื่อเสริมสร้างความพร้อมในการรับมือภาวะฉุกเฉิน เช่น อัคคีภัย หนีซ่อนสู้ แผ่นดินไหว เพื่อให้นักเรียนสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในยามฉุกเฉิน
วิดีโอเมื่อสักครู่นี้ โรงเรียนบ้านปวงได้ประสานงานกับสถานีตำรวจภูธรลี้ในการซ้อมรับมือเผชิญเหตุหนีซ่อนสู้ประจำปีการศึกษา 2567 พลพัฒน์รายงานค่ะ
ไอ้โอเค หลบไว้นะ หลบไว้นะ เราจะต้องหลบอยู่ใต้โต๊ะ
ตกใจหมดเลย
เออ เราหลบไว้ เราแอบไว้ แผ่นดินกำลังไหวอยู่ เราต้องทำไม หลบอยู่ใต้โต๊ะ ใช่ ซ้อมไว้ เราซ้อม
มีครูเวรประจำวันเป็นผู้ดูแลความปลอดภัยและความเรียบร้อยของนักเรียน ทั้งก่อนเรียนและหลังเลิกเรียน มีมาตรการปิดและล็อกประตูทุกจุดรอบโรงเรียน เพื่อไม่ให้บุคคลภายนอกเข้ามาภายในบริเวณโรงเรียน ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดความอันตรายแก่นักเรียนได้ ด้านที่ 8 ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และตรวจสุขภาพประจำปีทุกปี โรงเรียนบ้านปวงมีกิจกรรมบริหารกายยามเช้าหน้าเสาธง เพื่อเป็นการออกกำลังกายทุกเช้า และในคาบวิชาพละศึกษา เพื่อส่งเสริมสุขภาพของนักเรียนให้แข็งแรง มีภูมิต้านทาน และจิตใจที่แจ่มใส โรงเรียนบ้านปวงมีการส่งเสริมการคัดเลือกตัวแทน เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันงานกีฬาสีภายนอก โดยจะให้นักเรียนซักซ้อมหลังเลิกเรียน และให้นักเรียนที่มีความสมัครใจอยากจะออกกำลังกายได้เข้าร่วมด้วย โรงเรียนบ้านปวงได้ประสานงานกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล Banpuang ในการตรวจสุขภาพนักเรียนเป็นประจำทุกปี ด้านที่ 9 ทำจิตใจให้ร่าเริง แจ่มใสอยู่เสมอ โรงเรียนบ้านปวงเล็งเห็นถึงความสำคัญของสุขภาพจิตไม่น้อยกว่าสุขภาพกาย การจัดโครงการร่วมกับโรงพยาบาลทุ่งหัวช้าง และนักจิตวิทยาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 2 ในโครงการลำพูนฮักใจจับใจ Happy Life Happy Skill หลักสูตรฝึกสติเพื่อการยอมรับและพัฒนาตนเอง มีการส่งเสริมให้นักเรียนมีความกล้าแสดงออก โรงเรียนบ้านปวงมีเป้าหมายหลักให้นักเรียนมีทักษะชีวิต มีความเข้มแข็งทางจิตใจ และสามารถปรับตัวกับความเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันได้ ด้านที่ 10 มีจิตสำนึกต่อส่วนรวม และร่วมสร้างสรรค์สังคม โรงเรียนบ้านปวงมีกิจกรรมปลูกผักสวนครัว มีแปลงเกษตรประจำห้องเรียน เพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึก ฝึกความรับผิดชอบ รับประทานผักปลอดสารพิษ และสร้างรายได้ให้กับนักเรียน มีการจัดกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ ร่วมกับวัดและชุมชน มีการส่งเสริมกิจกรรมร่วมกับชุมชน เช่น การเรียนรู้การจักสาน ซึ่งเป็นการสืบสานวัฒนธรรมในชุมชน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โดยให้นักเรียนได้ไหว้พระ สวดมนต์ นั่งสมาธิเป็นประจำทุกวัน ในคาบจริยธรรมวันศุกร์ โรงเรียนบ้านปวงได้เข้าร่วมประเพณีของชุมชน เพื่อให้เด็กรู้จักอนุรักษ์ประเพณีในท้องถิ่น และทั้งหมดนี้ก็คือหลักสุขบัญญัติ 10 ประการ ที่ไม่เพียงแต่จะช่วยให้นักเรียนโรงเรียนบ้านปวง มีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจเพียงเท่านั้น แต่ยังช่วยสร้างสังคมที่เข้มแข็ง มีคุณธรรม และน่าอยู่มากยิ่งขึ้น การเป็นโรงเรียนสุขบัญญัติไม่ใช่แค่การปฏิบัติตามข้อกำหนดเท่านั้น แต่คือการปลูกฝังพฤติกรรมที่ดีงามให้เป็นนิสัย เพื่อให้นักเรียนทุกคนเติบโตไปเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของสังคมต่อไป
เรามีองค์ปู่เจ้าที่นับถือ พระบือชื่อเจ้าปู่เหลืองเจ้าปันมหา เจอมาเทวีสร้างวัดแอว